สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมเต็มใจนำเสนอ ห้า เทคนิคที่จะทำให้คุณไม่แพ้แรงสูงกว่านะครับ จะเจอแรงสูงกว่าจะสู้ยังไง มีวิธีการสู้ยังไงมั่ง เดี๋ยวรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เทคนิคแรกครับ การเลือกนักเตะครับ เลือกนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในทีมที่เรามีนะฮะ อย่างในคลิปนะ ผมเลือกโรนัลโดลงครับ นี่ครับ เป็นทีมที่ดีที่สุดของผมแล้วฮะ ตอนนี้เป็นตัวนักเตะที่มีลูกศรหัวตั้งสีเขียวๆแบบนี้ครับ อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆของนักเตะนะครับ ทำให้ทีมเรามีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นนะครับ จากปกติที่เล่นๆอยู่ฮะ ต่อมาครับ เป็นเทคนิคที่สองครับ ค่าสปิริตทีมครับ ตัวนี้สำคัญยังไงครับ สำคัญมากนะครับ ควรมีค่าสปิริตทีมอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดใครมีไม่ถึงเนี่ย นักเตะภายในทีมจะส่งบอลไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะครับ บางจังหวะส่งไม่ถึง บางจังหวะ บางคนไม่วิ่ง บางคนจ่ายไม่แม่น บางคนจ่ายแล้วไม่วิ่งครับ ทำชิ่งแล้วก็ไม่ไปตามที่ต้องการนะฮะ อันนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับ อย่าให้ค่าสปิริตในทีมน้อยกว่า เก้าสิบห้า นะครับ อย่าให้ประมาณนี้ อย่าให้น้อยกว่าประมาณนี้ฮะ เพราะทีมจะไม่เข้าใจกันแล้วมันเล่นยากมากครับ นักเตะจะมึนๆอื่นๆฮะ จะไม่เหมือนที่เคยเล่นเป็นประจำประจำนะฮะ เทคนิคที่สามครับ การครองบอลครับ การครองบอลเรายิ่งครองบอลได้เยอะ เรายิ่งมีโอกาสยิงเยอะนะครับ ยิ่งเจอแรงสูงๆด้วยควรจะครองบอลให้ได้เยอะมากๆเลยครับ ครองบอลแล้วคู่ต่อสู้จะไม่มีโอกาสได้โจมตีเราเลยครับ ถ้าเราครองบอลอยู่นะ เรายิ่งครองบอลได้เยอะโอกาสยิ่งเป็นของเราเยอะครับ
Digest, that's how you play on the counter.
มีโอกาสพยายามครองบอลไว้นะครับ
Quick, decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning break.
เอาเราคิดดู ครับถ้าเราครองบอลอยู่คู่ต่อสู้
When it comes to goals,
จะเอาเวลาที่ไหนมาโจมตีเราครับ มีแต่เราครองบอลเราเลี้ยงเรายิงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยฮะ คู่ต่อสู้ก็เล่นลำบากครับ เนี่ยครับ การครองบอลเป็นเทคนิคที่สมควรจะฝึกไว้เยอะๆเลยครับ การครองบอลการบังบอลอะไรเงี้ยฮะ ทำให้คู่ต่อสู้เล่นลำบากครับ เทคนิคที่สี่ครับ การเล่นเกมรุกให้หลากหลายนะครับ การเล่นเกมรุกหลากหลายจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งครับ ตั้งรับลำบากมากครับ เรามีทั้งจ่ายบอลสั้น จ่ายบอลยาว โยนบอลสั้น โยนบอลยาวครับ เปิดมุม เรียกฟาวล์ ปั่นฟรีคิก โยนบอลให้กองหน้าวิ่งทะลุทำชิ่ง หนึ่งสอง อะไรเงี้ยครับ มันทำให้อีกฝั่งหนึ่งรับยากมากๆครับ แล้วเราจะเล่นได้หลากหลายครับ ไม่กองหน้ายิงมั่ง กองกลางยิงมั่ง กองหลังขึ้นมาโม่งมั่งอะไรเงี้ยครับ ทำเกมรุกให้มันหลากหลายครับ ฝึกเล่นให้มันหลากหลายนะครับ จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งจับทางเรายากแล้วก็สู้เรายากมากๆครับ เทคนิคสุดท้ายครับ การเจอแรงค์สูงฝ่า การเจอแรงค์สูงฝ่าผมว่ามีแต่ข้อดีนะ คือข้อดีคือเราเล่นแบบไม่กดดันครับ เพราะว่าเขาแรงค์สูงฝ่า เราเสมอเราก็ได้แต้มนะครับ เราชนะเรายิ่งได้แต้มเยอะใหญ่ครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ คือถ้าแต้มสูงกว่าเราเนี่ยเขาจะเล่นกดดันครับ เขาต้องทำประตูเราให้ได้ครับ ถ้าทำไม่ได้ เขาก็จะเสียแต้ม และมันจะกดดันมากๆนะครับ เป็นการกดดันที่ดีมากๆเลยครับ โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ